ไม่ได้เสียใจ
นอนทำไมอ่ะ
โอ้น่าสงสารลูก
อาบน้ำแล้วนะ นอนประท้วงเหรอโอ้ยเดี๋ยวรถมาเหยียบนะนั่น
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยรถมารถมา
รถมารถมา
รถมาลุกขึ้นกันรถมา โอ้เสียใจมาก
ทำไมอ่ะลูกเป็นไร ผิดไหมอ่ะ
โดนแกล้ง
ได้ผิดไหม
ใครผิดนะลูก
ผิด ผิดจริงไหมลูก อย่านอนมั่วนะ
อย่าไหลลงไปนะ
เออ
ไม่
ฮะ
นอน
อ๋อลุกขึ้นมาสู้ ฮึบ หนึ่งสอง เดี๋ยวลุงหนุ่มช่วยนะ
อ่า
ผมช่วยนะ ทันแล้ว
กันนี่
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
หมดเยอะแยะนะลูก
ตะเข็บตะขาบตะขาบตะขาบ
ลุกขึ้น
นี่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 วิ่งมาแล้วเนี่ย
ลุกขึ้นมาเร็ว มดมันเยอะ
ลุกมาลุกมาเฮ้ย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 อะไรอ่ะ
เอาไปไปอาบน้ำ
เฮ้ย อาบแล้วนะเนี่ยแล้วก็เป็นเนี่ย
ไปอีกรอบ
จะไปดีๆหรือว่าจะให้แม่บังคับอีก จะไปดีๆไหม ฮะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่
ไปเซเลบี้หนึ่งแก้วไป
ฮะ
ไปเปล่า
ไปเปล่า
แก้ร้อน
ไปกินโยเกิร์ตหน่อยไปแม่ซื้อโยเกิร์ตมาให้ไปขอบคุณค่ะพี่หนุ่ม
ครับ
ฮะ แล้วทำไมทำไมต้องนอนที่พื้น หืมเพราะอะไร เป็นไรทำผิดจริงไหม หนูทำอะไรผิดไหม
ไม่
ฮะ
ไม่ได้ลูก
ถ่ายดิคนแปลกอะไรมานั่งที่พื้นเนี่ย ฮะ ไปลุกไปอาบน้ำ
ไม่
ไป มานอนประท้วงเหรอ ประท้วงพ่อ เหรอ
ไม่
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวปิดร้านนะ
ปิดร้าน
ฮะ
ปิดร้าน
ไปปิดร้านก่อนนะ เดี๋ยวรถจะชนนะ หืม
ไม่
แล้วเป็นอะไร วายเป็นผื่นน่ะ
ไม่
หืม
ไม่คัน
ไม่คันไม่คันก็อย่าเกาดิ ฮะ เป็นไรมานั่งดู มานั่งมานอนประท้วง ทำผิดก็ต้องกล้ายอมรับผิดนะลูก
ไม่เดี๋ยวว่าได้รูปไหม
ไม่ได้ถ่ายรูป
ได้รูปอย่า